S2O
โอ้
น้ำตาลเหรอเอ้ยพาทางไป
อ่ะ คิดดูถ้าน้ำตาลใส่ชุดบิกินี่ชุดนั้นใน S2O นะ
สีเหลือง
โอ้โหคุณผู้ชม
โอ้โห
เราก็ไม่
ผมฉีดน้ำ
เข้า
ไปอ่ะ
ใส่เลยเอางี้ดีกว่า
กับงานเลย
3 วันที่ผ่านมารับสายไหมเลยว่าตกลงบัตร Early Bird คือบัตรที่ถูกที่สุด
เออ
ถูกที่สุดของ S2O เนี่ย จะขายวันไหน
ครับ
ขอประกาศว่า S2O จะจัดขึ้น 3 วัน 13 14 15 เมษายน ที่ลาน Oasis ที่เดิม
ค่ะ
ติดกับ Show DC ตรงพระราม 9 นะครับ งานนี้เราจะเริ่มขายบัตรเซตแรกคือ Early Bird จำนวนจำกัด
ครับผม
อือฮึ
คุณไป 3 วันคุณจ่ายแค่ 3,200 บาท
ฮะ
ค่ะ
นะครับ Pepsi presents S2O ในครั้งนี้นะฮะ
3 วัน
ขอบอกว่าเราจะขายผ่านทางหน้า s2ofestival.com เท่านั้น
อืม
ในเที่ยงวันที่ 31 พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ค่ะ
เที่ยงตรงเที่ยงเป๊ะเลย
โอเค ดีครับ
นะอาจจะหมดภายในไม่กี่นาที ดังนั้นรีบเข้าไปจับจองนะครับ
อืม
ไม่หมดแค่นั้น Pepsi presents S2O มอบโชค Golden Ticket มูลค่า 3,200 บาท
ใช่ค่ะ
คืออะไรผู้โชคดีเนี่ยสามารถอะไรให้ธัญญา
คือผู้โชคดี 3 ท่านที่ซื้อบัตร Early Bird นะคะ จะได้รับ Golden Ticket มูลค่า 3,200 บาทนะคะ สามารถที่จะนำไปซื้อเครื่องดื่มในงานได้เลยนะคะ โดยที่จะสุ่มเลือกผู้โชคดีจากผู้ที่ซื้อบัตร Early Bird นั่นเองนะคะ แล้วก็ต่อคือถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยซื้อแล้วเนี่ยคุณจะได้ลุ้นตอนถึงบ้านว่าใครจะเป็นผู้โชคดี
ครับ
หมายถึงว่าคุณจ่าย 3,200 ค่าเข้าแต่
ครับ
ค่ะ
คุณก็จะได้เงินคืน 3,200 ไปซื้ออะไรก็ได้ในงาน
ใช่ ใช่ในงานนั่นเอง
คุ้มจริง
3
โอ้โห
นะคะ
วันด้วยใช่ไหมได้ไป 3
ใช่
ใช่ใช่ใช่
วัน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ครับผม
ขอให้ทุกคนโชคดี เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ Early Bird ไปหมดเร็วมาก
เออพรวดเดียวอ่ะ
หมดเร็วมาก
เร็วเร็วจริงๆ เพราะฉะนั้นต้องรีบกันนิดหนึ่งนะคะ